สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะทำเมนูผัดกะเพราเนื้อสับนะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็มีนี่คือเนื้อของเรานะคะ 400 กรัมค่ะ มีถั่วนะคะ มีพริก มีกระเทียมเดี๋ยวเราจะมาตำนะคะ อันนี้พริกชี้ฟ้านะคะ เราจะทำไข่ดาวด้วยเนาะนะคะ เครื่องปรุงก็มีเนี่ย ซอสหอยนางรม ซอสถั่วเหลือง ซอสฝาเขียว น้ำตาลนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะทอดไข่ดาวก่อนนะคะ ทุกคนค่ะเราตั้งกระทะไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะตอกไข่เลยค่ะ ทุกคนคะพอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ตอกไข่ใส่เลยนะคะ ความกรอบนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ทุกคน บางคนก็ชอบกรอบ บางคนก็ชอบแบบ พอมีเดียมเนาะ เป็นฟองขึ้นมา <laughs> สวยเลยค่ะ โอเคนะคะ เราเอาประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราจะตักขึ้นเลยนะคะ ร่วงลงไปโอเค นี่คือข้าวของเรานะคะ <laughs> เตรียมไว้แล้วค่ะ จะทอดอีกฟองหนึ่งเนาะ โอเคค่ะทุกคน เราจะตักขึ้นเลยนะคะ เราจะทาน2ฟองเลยค่ะวันนี้นะคะ ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะเราใช้ ใบเบซิลนะคะเบซิลหวานนะคะผัดกับผักใบกะเพราหวาน ก็หาใบกะเพราบ้านเราไม่มีนะคะตอนนี้นะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ นี่นะคะเป็นต้นแบบนี้นะคะทุกคน กะเพราเหมือนบ้านเราอ่ะมันหายากค่ะ ตามท้องตลาดหาซื้อก็ยากค่ะที่เมืองนอก เราก็ใช้ตัวนี้แทนนะคะซึ่งแบบตลาดของคนกีวีเขา ก็จะปลูกตลอดเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็จะปรุงนะคะทุกคน ซอสฝาเขียว ประมาณ1ช้อนโต๊ะเนาะ ถั่วเหลือง ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลไม่ตามใจชอบนะคะปลายช้อนชา ซอสหอย ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ต้องเติมน้ำนิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ ใส่ถั่วลงไป ไม่มีหน่อไม้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถั่วก็อร่อยแล้วค่ะ พริกชี้ฟ้า เร่งไฟให้ค่อนข้างแรงนิดนึงเนาะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ใส่เบซิลเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนคะ นี่คือจานข้าวของเรานะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ พร้อมกับ พริกแจ่ว นี่ค่ะพริกแจ่ว เดี๋ยวเราจะตักราดเลยนะคะ ผัดกะเพราเนื้อของเรา หอมๆเลยนะคะทุกคน นี่ทุกคนคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำพริกแจ่วนะคะ น่าทานไหม นี่ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราเนื้อไข่ดาว น้ำพริกนะคะ พริกน้ำปลานะคะ ทำง่ายๆใช่ไหมคะ ทุกคนก็ทำได้ ลองมาทำดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราเนื้อ ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราหมู ผัดกะเพรากุ้ง ผัดกะเพราซีฟู้ด สูตรเดียวกันเลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ บาย